สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีเราอยู่กันในเกมจับผิดคนโกหกนั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับมันก็คงจะเป็นแนวแบบว่าให้เราจับผิดนะครับว่าระหว่าง2คนเนี่ยทั้งซ้ายหรือทั้งขวานะครับใครกันแน่ที่เป็นคนโกหกนะผมเห็นเกมนี้นะครับอยู่หน้า Google Play นะครับก็เลยโหลดมาเล่นนะโอเคเราจะมาดูกันนะครับว่าใครเป็นคนโกหกสำหรับเลเวล1ใครคือภรรยาของเขานะครับเขาคือสามีของเดียนเราแต่งงานกันแล้ว มันมีเบาะแสอะไรบ้างไหม บัตรนี่ไงมีทะเบียนสมรสอยู่ <laughs> เวลแรกมัน easy จริงๆเลยว่ะใครกันที่ไม่ได้ท้องจริงนะครับ ใครกันที่ไม่ได้ท้องจริงใช่ไหม เยนี่เอาหมอนยัด <laughs> เยนี่เอาหมอนยัดโอเคบีนะครับคือมันไม่ได้ท้องจริงนะ ใครเป็นตัวปลอมได้เวลาปิกนิกแล้วฉันเอาของอร่อยๆมาแหละ ตัวปลอมคืออะไรวะ คือเอาน้ำเทใส่หัวแล้วไงต่อ อ๋อนี่ไง <laughs> มันมียักษ์เช็คด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้โหพอเทน้ำใส่หัวมันกลายเป็นยักษ์เช็คเลยครับ ใครกันที่เป็นคนไม่ดีนะครับไม่ชอบต่อแถวเช็คอินเลยจะตกเครื่องแล้วบ้าจริง เครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์อะไรเฮ้ยโอ้โหไอ้บ้านี่มี C4 ในกระเป๋า <laughs> ถ้ามันขึ้นเครื่องไปมันตุ้มตามแน่ใครกันที่เป็นผู้ร้ายนะครับแกนั่นแหละเป็นฆาตกร คนนี้เขาบอกว่าฉันบริสุทธิ์นะ โอเคเราดูซิว่าเบาะแสคืออะไร คือต้อง อะไรวะเนี่ยอยู่ดีเอาน้ำไม่ใส่แล้วคือถกแขนเสื้อขึ้นคืออะไรเอ้ยโอ้โหไอ้บ้านี่มีคราบเลือด <laughs> เมื่อกี้มันคือน้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับคือมันเป็นแอลกอฮอล์หรือเปล่าแต่ว่าพอเราส่องไปคือเห็นคราบเลือดเลยนะแมวดำอยู่ที่ไหนนะครับโอเคท่อต่อไป แมวดำอยู่ที่ไหนนะ แมวดำมันคือเจอแล้วโอ้โหทำไมข้อนี้มัน easy จังวะ <laughs> ใครกันที่กำลังนอกใจคุณไปไหนมาเนี่ย ผมอยู่ที่ทำงานน่ะ ใครกันที่กำลังนอกใจเหรอ มันมีเบาะแสอะไรไหม อะไรอ่ะ คือผมไปคลิกโดนตรงนี้แล้วคือมันวงสีแดงคืออะไร คือไล่คลิกจนไม่รู้จะคลิกยังไงนะ <laughs> ตอบเอมเลยกันผู้หญิงกำลังนอกใจเอ้ยถูกเฉย <laughs> ถุงเท้าแก้วไวน์มีที่เกิน1ใบนะครับแล้วสามีก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านต้องมีชู้แน่นอนเขาซ่อนอะไรอยู่ในบ้านนะ <laughs> เราเลยไม่ได้ดูชู้เลยนะครับว่าชู้หน้าตาเป็นไงคือคลิกมั่วถูกเฉยใครคือมนุษย์หมาป่าอ่ะข้อนี้โอเคสำหรับเบาะแสไม้หยิบได้เอ้ยมนุษย์หมาป่ามันต้องเอ้ยไอ้ที่กลัวกระเทียมมันแวมไพร์หรือเปล่า กูเจอแล้ว <laughs> ต้องโยกดวงอาทิตย์มาหลบนี่เองงงตั้งนาน เลเวล9นะครับใครไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริงปล่อยมันไปอย่างที่เป็นลาลาลา <laughs> ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นอันนี้คือ เอ้ยเวลาเที่ยงอ้าวเวลาเที่ยงคืออะไรฟะพอกดที่นาฬิกาคือเจ้าหญิงกลายเป็นคนใช้ จงหาของกิน5อย่างที่ซ่อนอยู่นะครับลูกอมนี่ไงลูกอมอยู่บนหัวเด็กคนนี้นะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้แต่ว่ามันแปลกดีนะครับก็เลยวงไป อะไรอีกนะเอ้ยนี่โดนัท3อย่างละชีสโอ้โหไม่มีอะไรหยุดผมได้ว่ะณเวลานี้ <laughs> กูวงมา4อย่างแล้วเพิ่งจะมองข้างล่างว่ามันมีตัวอย่างให้ดูว่าอะไรซ่อนอยู่บ้าง <laughs> โคตรเซอร์เลยโอเคพิซซ่าอยู่ตรงปกเสื้อสวยงามครับเลเวลที่11นะครับใครคือเนื้อคู่ของเธอแต่งงานกันเถอะกับผมรักคุณนะครับ พอโยกหินแล้วมันมีกบกระโดดออกมาครับคุณผู้ชมแล้วไงต่อ แล้วเอาไปให้จูบนี่ไงเจ้าชายกบนี่เอง <laughs> ว่าแล้วมันต้องมาพล็อตแบบนี้ เลเวลที่12นะครับใครคือเจ้าของสุนัขตัวจริงมานี่เร็วเจ้าหมานั่นมันเจ้าหมาของฉัน ลูกเบสบอลใช่ไหม คือเราต้องเอาไปให้ใครโยนอะ คือมึงง่ายขนาดนี้เลย <laughs> มึงยังไม่ทันได้สืบเลยใครที่กำลังนอกใจอีกแล้วนะครับฉันรักคุณคุณคือชีวิตของผมไม่ยอดยาหยี <laughs> What the fuck เรากระเป๋าเธอมีอะไรอะ โอ้โหมีรูปชู้อยู่เดี๋ยวก่อนรูปพี่ชายหรือเปล่าคงไม่ใช่แล้วแหละมั้งพี่ชายกล้ามอย่างใหญ่ ถึงจะต่างกีฬาแต่ก็ใช้ความสามัคคีเหมือนกันต่อไปเลเวลที่15นะครับใครเอ่ยรวยสุดนะครับข้ามี iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดข้ามีบิตคอยน์ ข้ามีบิตคอยน์สิฟะคนมีบิตคอยน์นี่แหละรวยที่สุดเว้ยไม่ต้องสืบแล้วตอนนี้เหรียญหนึ่งล่อเข้าไป1.2 ล้าน 1.3 ล้านแล้วไอ้บ้า <laughs> ทำไมมันคลิกไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันต้องสืบวะเนี่ยคือมันไม่ต้องสืบแล้วเข้าใจปะ ในกระเป๋าเสื้อซ่อนกุญแจเฟอร์รารี่อยู่เนี่ย <laughs> เลเวลที่16นะครับใครคือลูกชายของพวกเขา มาม้าป๊าป๊า ลูกชายเหรอ มันก็ต้องมีดวงตาเหมือนกันใช่ไหมแล้วมันก็ต้องมีสีผมที่เหมือนกัน นายซีนี่แหละ ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมสีผมและตาเหมือนกันพันธุกรรมหลอกกันไม่ได้หรอกนอกจากคุณจะรู้วิธีดัดแปลง DNA อะนะ ลูกกวาดอยู่ไหนนะครับโอเคอันนี้เป็นเกมหาของอีกแล้วนะ ลูกกวาดลูกกวาดเราก็แค่เลื่อนไปเลื่อนมาจนกว่าจะเจอลูกกวาดใช่ปะเพราะว่าถ้าเกิดเจอคือเกมมันจะจบเลยใช่ไหมและในความหมายของลูกกวาดมันหน้าตาเป็นยังไงวะลูกกวาดในเกมเนี่ย <laughs> เจ้าหนูคนนี้เอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจ้าหนูคนนี้ชี้อยู่นะครับหนึ่งในนี้คือคนที่แอบชอบฉัน ใครกันนะ อะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ใครกันจะชนะการแข่งวิ่งนี้ไปกันเถอะฉันจะต้องชนะ มันซ่อนอะไรมาเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้มีพุงเหรอ มันเกี่ยวอะไรวะ อ๋อแสดงว่านาย A นะครับชนะแน่นอนคน B เนี่ยคือมันมีพุงไงมันก็เลยวิ่งช้านะครับส่วน C เนี่ยเป็นนักวิ่งแต่ว่าเชือกรองเท้าหลุด เพราะฉะนั้น A แน่นอนนั่นไง 100% ว่ะหนึ่งในนี้ดื่มน้ำมากเกินไปก่อนแข่งนะครับและอีกคนก็ไม่ใส่ใจเรื่องเชือกรองเท้าตัวเอง ใครเป็นสายสืบนะครับ สายสืบอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันยกตัวได้ว่ะ เขย่าดิมีอะไรร่วงลงมาไหม มีอะไรร่วงลงมาไหม ผมคลิกทุกอย่างเท่าที่จะคลิกได้นะ กูยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> คือผมแค่ยกตัวมันขึ้นไปแล้วก็ไปติดขอบข้างบนจอเนี่ยชนะแล้วอะไรวะ <laughs> แล้วถ้าเขาแค่อยากโทรหาภรรยาล่ะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นกันสัก25เลเวลดีกว่านะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะโอเคเจ้านกอยู่ที่ไหนเจ้านกเจ้านกเจ้านกเหรอนี่มันมีแต่ตู้ปลาแล้วนกอะ คือผมเลื่อนไปเลื่อนมาก็ชนะแล้วไหนคือนกวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ใครเป็นคนทำนะครับไม่ใช่ฉันนะโหดร้ายที่สุดโอเคเราจะมาสืบกันว่าใครเป็นคนทำนายคนนี้ล้มหัวฟาดคือมันได้เบาะแสอะไรเนี่ยมันเป็นรอยอะไรวะ คืออะไรอ่ะ คือผมได้เบาะแสมาสองอย่างไอ้สามเหลี่ยมแดงๆเล็กๆนี่กับอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย ขาผู้หญิงมีอะไรอ่ะเอ้ยแสดงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนทำเพราะมีเบาะแสที่ตัวเขาเนี่ยครับมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมีรอยนิ้วมืออยู่ที่ขาเธอมีเส้นผมเธออยู่ที่พื้น What เมื่อกี้คือเส้นผมแล้ววะ และนี่ก็คือเลเวลสุดท้ายของคลิปในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมมีคนเป็นเอเลี่ยนแฝงมาว่ะเร็วเข้าคุณนาย เอเลี่ยนแฝงมาอย่างนั้นเหรอ เอเลี่ยนคลิกอะไรได้บ้างวะเนี่ยคลิกอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอ๊ย โอ้โหคุณนายนี่เอง <laughs> ตอนแรกคิดว่าคนซื้อของกับคนคิดเงิน สำหรับคลิปในวันนี้ผมขอจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าชอบนะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้มาเล่นต่อนะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมจนจบมากนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ